สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูนิดจะมาสอนเด็กๆเขียนเส้นพื้นฐานทั้งหมด สิบสาม เส้นนะคะ วันนี้เราจะมาเริ่มเส้นที่หนึ่งคือ เส้นตรงจากบนลงล่าง ก่อนที่เด็กๆจะเริ่มเขียนนั้น เรามานับจำนวนบรรทัดที่เด็กๆจะต้องเขียนในวันนี้กันก่อนค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด จำนวนทั้งหมด สิบเอ็ด บรรทัดนะคะ ที่เด็กๆจะต้องฝึกเขียนกันในวันนี้ แต่ก่อนที่เด็กๆจะเขียน เราก็ต้องมาเรียนรู้การจับดินสอกันก่อนค่ะ การจับดินสอนะคะ ใช้นิ้วโป้งและนิ้วชี้จับดินสอแค่สองนิ้ว ส่วนนิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อยก็ค่อยๆงอประคองไว้ข้างหลังดินสอแบบนี้ ถ้าจับดินสอเรียบร้อยแล้ว เรามาเริ่มเขียนกันเลยค่ะ ก่อนที่จะเริ่มเขียนนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะว่าด้านเส้นด้านบนก็จะมีสีเข้ม ด้านล่างก็จะมีสีเข้ม เราจะลากจากสีเข้มด้านบน จากบนลงล่างไปหยุดที่สีเข้มบรรทัดล่าง จากบนลงล่าง บนลงล่าง ค่อยๆเขียนไปนะคะเด็กๆ จากบนลงล่าง บนลงล่าง หากลากไม่ตรงหรือเอียง เด็กๆก็สามารถใช้ยางลบ ลบแล้วก็เขียนใหม่ได้นะคะ ใจเย็นๆนะคะ ไม่ต้องรีบ ค่อยๆเขียนไป เมื่อจบบรรทัดที่หนึ่งแล้ว เราก็มาเริ่มบรรทัดที่สอง เด็กๆเห็นจุดไหมคะ เด็กๆก็เริ่มที่จุด จากบนลงล่าง บนลงล่าง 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 ค่อยๆทำไปนะคะ บนลงล่าง เด็กๆก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงบรรทัดที่สิบเอ็ดนะคะ ถ้าเด็กๆทำถึงบรรทัดที่สิบเอ็ดเสร็จแล้ว เด็กๆอย่าลืมให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายรูปผลงานของเด็กๆมาให้ครูนิดดูด้วยนะคะ และที่สำคัญ เด็กๆต้องพยายามเขียนด้วยตนเองนะคะ ให้พ่อแม่ช่วยได้นิดหน่อยเท่านั้น แต่ครูนิดขอให้เด็กๆทำด้วยตัวเองนะคะ ค่อยๆทำค่ะ และเด็กๆก็จะเก่งขึ้นนะคะ วันนี้ครูนิดไปก่อนนะคะ อย่าลืมส่งงานให้ครูนิดด้วยนะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ